มาตามคำสัญญากับรีวิว iPhone 15 Pro Max แบบด่วนจีนะครับ ที่โอ๊ตถืออยู่นี่คือ iPhone 15 Pro Max สีไทเทเนียม Natural ความจุ1 เทราไบต์นะครับ สวยไหมสวยเนอะเป็นสีที่ Apple ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ เป็นสีไทเทเนียมที่ไม่ขาวซะทีเดียว แล้วก็ไม่เทาซะทีเดียว คิดว่าใส่เคสเนี่ยน่าจะผ่องสวยดีเลยนะครับ แล้วก็สัมผัสแรกหลังที่โอ๊ตได้เครื่องมาเนี่ยจับแล้วนะครับ ขอบมุมของเขานะครับ มีการลบความเหลี่ยมแบบตัด 90 องศาเลยเนี่ยทิ้งไปนะครับ มีความมนมากยิ่งขึ้นทำให้เวลาเราจับเนี่ยมันไม่บาดมือไม่กดมือไม่กดนิ้วของเรานะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ balance ของเขาทำได้ดีมากขึ้นตัวเครื่องเนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดเทียบกับตัว 14 Pro Max รุ่นก่อนเนี่ยเขามีขนาดที่เล็กลงแบบนิดๆหน่อยๆนะในตามขอบนะครับทำให้เวลาเราจับแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ากระชับมือมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันตัวกล้องก็ไม่หนักหัวอีกต่อไปแล้ว balance ของเขาเนี่ยมันดีจริงๆนะครับสำหรับสาวก iPhone นะครับที่ต้องการ power bank สักอันนึงแบบพกพาสะดวกไม่ยุ่งยากนะโอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ZMI CUKTECH MagFit P02 ZM นะตัวนี้เป็น power bank ความจุ 5,000 มิลลิแอมที่ใช้เทคโนโลยีการชาร์จแบบ MagSafe ก็คือเราสามารถแปะไปที่หลังเครื่องแบบนี้ได้เลย แล้วแม่เหล็กเนี่ยก็ดูดแน่นด้วยนะครับไม่หลุดง่ายๆ รองรับตั้งแต่ iPhone 12 ไปจนถึง iPhone 15 รุ่นล่าสุดนะครับสำหรับด้านนอกนะครับผิวสัมผัสแบบเซรามิกส่วนด้านในวัสดุเป็นหนังเทียมเพราะฉะนั้นแปะกับเครื่องไม่ต้องกังวลว่าเครื่องจะเป็นรอย และในแง่ของความปลอดภัยนะครับตัวนี้มีความปลอดภัยถึง 9 ขั้นมีการจัดการความร้อนด้วย และความมั่นใจอีกอย่างหนึ่งคือ ZMI เนี่ยเขาจำหน่ายไปแล้วกว่า 240 ล้านชิ้นทั่วโลกนะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยซื้อแล้วรับประกัน 1 ปี ภายใต้สโลแกน ZMI CUKTECH ชาร์จไวให้ iPhone ให้ดูฝาหลังกันชัดๆนะครับตัวนี้เนี่ยสีไทเทเนียมเห็นปะโอ๊ตลองพลิกให้ดูก่อนนะจะเหลือบๆประมาณนี้นะครับสวยไหมคุณผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนการจัดวางตำแหน่งของกล้องเหมือนเดิมก็คืออยู่ที่มุมตรงนี้แล้วก็เป็น3รู3เม็ดเหมือนเดิมเหมือนเม็ดชาไข่มุกอะนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากครับแต่อยากให้เห็นคือนี่ครับตรงขอบที่เปลี่ยนวัสดุนะครับจากสแตนเลสเป็นไทเทเนียมแล้วนะเห็นไหมว่าก็ดูไม่มีความมันวาวแล้วแต่ก็จะเป็นแบบเหมือนโลหะไปเลยขณะเดียวกันติดรอยนิ้วมือได้นะครับอันนี้คือไม่ได้ว่าจะกันรอยเป็นแบบด้านคือตามข่าวลือก่อนหน้านี้ที่เขาไปจับกันแล้วมีภาพหลุดออกมาว่าเฮ้ยมันก็เป็นรอยด่างได้เหมือนกันอันนั้นเช็ดออกนะไม่ใช่ว่าเช็ดไม่ออกนะครับเป็นการจับลายนิ้วมือปกติครับไม่ต้องซีเรียสนะสำหรับการดูแลอยากให้เห็นกล้องด้านข้างอีกนิดนึงนะครับเห็นไหมว่ามีความนูนขึ้นมานะครับด้วยความที่กล้องชุดนี้เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นนะเทียบกับตัว 15 Pro ธรรมดาเนี่ยอันนี้นูนกว่านะ ส่วนด้านอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้อยากให้เห็นคือ ตัว Silent Switch เนี่ยหายไปแล้วนะครับจะเป็นตัว Action Button มาแทนก็จะเป็นเต็มๆแบบนี้เลยก็อาจจะแปลกตาไปสักหน่อยแต่ว่าโอ้มองว่าก็ดูดีเหมือนกันนะครับดูเรียบๆไปเลยไม่ต้องแบบ สวิตช์ไปมาสับไปมานะครับเอาให้ดูตัวเครื่องรอบๆเคยชมกันก่อนนะเพราะว่าคลิปนี้ออกน่าจะยังไม่ได้เครื่องกันนะครับส่วนด้านล่างนะครับนี่ ด้านล่างเป็นพอร์ต Type C แล้วนะครับ หลายๆคนน่าจะรอและ detail ของเขาทำมาดีด้วยนะ เพราะว่าตัว pin ด้านในเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องนะครับ เครื่องเป็นสีไหน pin ด้านในจะเป็นสีนั้น อย่างตัวนี้เนี่ยเป็น Titanium Natural ด้านในก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องเลย ถ้าเกิดซื้อสีขาวหรือสีดำหรือสีน้ำเงินเนี่ย pin ด้านในก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน ซื้อไปลองส่องสังเกตดูก็ได้เพื่อความฟิน หน้าจอของ iPhone 15 Pro Max เนี่ยมากับขนาด 6.7 นิ้วเท่าเดิมนะครับ ในขณะที่ sizing ของเครื่องเนี่ยเล็กลงนะครับ ตัวคุณภาพของหน้าจอตัวนี้ Super Retina XDR เหมือนเดิม เป็นหน้าจอ ProMotion 120 Hz ปรับตามการใช้งานของเรานะในเรื่องของ refresh rate นะครับ เห็นไหมว่ามันมีความลื่นไหล smooth ดีนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างกับตัว 15 กับ 15 Plus คือยังใช้จอ 60 Hz เหมือนเดิม ขณะที่ตัวนี้เนี่ยเป็นจอ ProMotion นะครับ ตัวนี้ความสว่าง peak สูงสุดถึง 2,000 nit แล้วก็ในแง่ของสีสันโอมองว่ามันผ่านอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับ อย่างดู Instagram เห็นปะ มีการตอบสนองที่ดีและสีสันเห็นไหมเนี่ย ซูมเข้าซูมออก รู้สึกดีนะครับ เห็นลิซ่าสวยมากยิ่งขึ้นเต็มตามากยิ่งขึ้นนะครับ และในแง่ของการดูคอนเทนต์เนี่ยนะ ด้วยความที่จอเขาใหญ่อะเนอะเห็นปะสีสันเนี่ยมันก็มีความสดใสอะนะครับ เดี๋ยวจะลองไปในเฟรมที่เห็นปะ ดูดีไหม
ไปเฟรมที่มันสว่างกว่านี้นิดนึง โทษที นี่
ไอ้นี้มันมืดมันก็จะเห็นรายละเอียดนะครับ แต่ที่อยากให้โฟกัสจริงๆกับการดูคอนเทนต์ผ่าน 15 Pro Max คือเสียงคุณผู้ชม เนี่ยเสียงดังมากและมิติดีด้วย ดู เสียงดีมากจริงๆ iPhone 15 Pro กับ iPhone 15 Pro Max เนี่ยเขามากับ Titanium Design แต่ดีไซน์ของเขาที่เขาบอกมาเนี่ยนะครับ เป็นแค่ตัวเฟรมเท่านั้นนะครับ ที่เปลี่ยนมาเป็นไทเทเนียม ฝาหลังยังคงเป็นกระจกเหมือนเดิม แล้วก็โครงสร้างภายในครับเป็นอลูมิเนียมรีไซเคิล 100% ดังนั้น ในแง่ของการนำความร้อนโอ๊ตถือว่าเขาก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ และสิ่งหนึ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงมาใน 15 ซีรีส์ทุกรุ่นนะ ก็คือพอร์ตชาร์จจาก Lightning Port เนี่ยเปลี่ยนมาเป็น Type C แล้ว แต่ว่าเป็น Type C คนละเวอร์ชันกันสำหรับตัว 15 กับ 15 Plus จะเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะครับ แต่ว่า 15 Pro กับ 15 Pro Max จะเป็นเวอร์ชัน3 ดังนั้น speed ก็จะมีความแตกต่างกัน ตัวธรรมดาเนี่ยก็ยังได้ speed เท่ากับตัวสายชาร์จ Lightning เดิมนะครับ และ น่าเสียดายนิดนึง ถึงแม้ว่า speed ตัว Pro กับ Pro Max เนี่ยจะให้เป็นเวอร์ชัน3 มา แต่ว่าสายที่ให้มาคุณผู้ชม เขาให้ speed เท่ากับ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความเร็วมันก็เลย มันไม่ได้เป็นตามที่เราคาดหวังไว้ เพราะโอได้ลองปูบแล้วนะ test กับตัวนี้นะครับ SSD ตัวนี้เป็น PCIe 4.0 แล้วก็เป็นตัว 10 กิกะบิตนะ Max Speed ของเขาเนี่ย ถ้าใช้กับสายของเขาที่ให้มาเลยเนี่ยนะครับ ก็วิ่งประมาณ1,000นะครับ แต่น่าเสียดายที่สายที่ให้มานะครับ พอ test ร่วมกันแล้วเนี่ยวิ่งได้แค่ 35 เมกะไบต์ต่อวินาทีเท่านั้นเองครับ แต่อย่าเพิ่งไปว่าสายเขาอย่าไปบูลลี่สายเขานะ เพราะโอชอบ สายที่ให้มาเนี่ยเป็นสายสีขาวก็จริง แต่ว่าเป็นสายถักแล้วนะครับ และที่สำคัญคือเป็นสายที่ทิ้งตัวดีเห็นปะพอคลายออกมาแล้วมันจะไม่หงิกไม่งอเลยนะ มันจะแบบดิ่งดิ่งตรงๆแบบนี้เลย ซึ่งเป็นเรื่องดีครับ เพราะปัญหาก่อนหน้านี้กับสายชาร์จ iPhone ที่โอเจอคือยิ่งใช้ไปยิ่งหนึบยิ่งพันนะครับ ตัวนี้หมดปัญหาไปได้เลย อีกหนึ่งความตื่นเต้นนะครับก็คือปุ่ม Action Button ครับมีใน iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max นะครับหน้าที่ของเขาคือเพื่อกดแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเรียกการใช้งานเมนูต่างๆ แบบด่วนขึ้นมาทันทีนะครับเราสามารถ custom ได้นะก็ basic พื้นฐานก่อนละกันสำหรับเมนูพื้นฐานนะครับก็จะมีพวกเปิดปิดเสียงโหมดโฟกัสการเรียกไฟฉายอะไรทำนองนี้ แต่ว่า shortcut เนี่ยก็สามารถเรียกได้ที่ปุ่มนี้ ซึ่งเราไป adjust เพิ่มเติมได้ในเมนู sub เมนูต่างๆ ด้วยนะครับ ส่วนการทำงานเนี่ยจะเป็นการทำงานร่วมกันกับ Dynamic Island คือ basic พื้นฐานก็พอกดแล้วเนี่ยตัว Dynamic ก็จะยืดหดปกติกับอีกอันนึงแอนิเมชันที่ก็จะเป็นการวืบลงมาจากตัว Dynamic แล้วก็ขยายเต็มหน้าจอสำหรับเมนูเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกการเรียกการเตือนความจำแบบเร่งด่วน เมนูกล้องนะครับหรือว่าเมนูโน้ตปุ่ม Action Button เนี่ยเวลาเราเซตค่าไปแล้วนะครับถึงแม้เราจะล็อกหน้าจอกับบางอันที่เราเซตเอาไว้เนี่ยก็ยังสามารถเรียกใช้งานด่วนได้นะครับอย่างเช่นกล้องอะไรอย่างเงี้ยกดแล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลย แต่กับบางแอปพอเราตั้งไว้แล้วเนี่ยกดไปแล้วเราต้องปลดล็อกหน้าจอก่อนเพื่อใช้งาน ที่น่าตื่นเต้นของกล้องตัว 15 Pro Max นะครับก็คือระยะเลนส์เนี่ยให้มาถึง 7 ระยะยอดฮิตสำหรับการถ่ายภาพนะครับที่บอกแบบนี้นี่ดูหน้าเมนูนะครับสำหรับหน้าเมนูจะมี 0.5 1x 2x และ 5x ครับตัวเนี้ย Pro Max จะมีความพิเศษคือ Zoom Optical ได้ถึง 5x นะแต่ตัว Pro ธรรมดานะจะได้แค่สุดที่ 3x สำหรับ Optical นะครับดูระยะก่อนนะครับที่โอ๊ตบอกนะครับนี่ 0.5 เนี่ยถ้าเทียบเท่าระยะ 13 มิลลิเมตรนะครับ 1x เท่ากับ 24 มิล 1.2 เท่ากับ 28 มิล และ 1.5 เท่ากับ 35 มิลนะครับ 2x นะครับที่ 48 มิลลิเมตร แล้วก็สุดท้ายนะครับระยะที่ 5 120 มิลนะครับ นั่นเป็นระยะยอดฮิตที่สายช่างภาพสายถ่ายภาพเนี่ยน่าจะรู้กันว่า เป็นอะไรที่กำลังพอดี แล้วก็สามารถเรียกใช้งานด่วนๆได้ด้วยนะสำหรับการใช้งานเลนส์หลักนะครับ สังเกตที่เวลาเรากด 1x เนี่ยจะขึ้นมาเลย 24 มิล กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น 28 มิลสำหรับ 1.2x และสุดท้าย 1.5x เนี่ยเทียบเท่าที่ 35 มิล ต้องบอกว่าเลนส์หลักของเขาเนี่ยการทำงานจะได้แค่ 3 ระยะก็คือ 1x 1.2x แล้วก็ 1.5x เท่านั้นนะครับ ส่วนการถ่ายภาพถ้าเกิดเราถ่ายแบบปกติก่อนนะ ในระยะ 1x นะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้เลนส์หลัก แต่ภาพที่ได้จะอยู่ที่ 24 ล้านเท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกันเลนส์หลักทั้งหมดอีก 2 ระยะที่เราต้องใช้กันเนี่ยนะครับ ความละเอียดเท่ากันหมดเลย 24 ล้านครับ ถ้าเกิดเราต้องการถ่าย 48 ล้านจริง ให้สังเกตมุมด้านบนนะครับ จะมี RAW Max อยู่ ต้องกดเปิดก่อนและถ่าย 1x ครับ นี่ แล้วไปดูขนาดภาพกัน เห็นไหมครับว่า 48 ล้านนะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดตัวนี้แล้วก็จริงนะ แต่ว่าถ่ายที่ระยะ 1.2x บ้างล่ะ พอกดดูไฟล์ภาพแล้วจะลดมาที่ 35 ล้านนะครับ และถ้าเกิดเราไปถ่ายที่ระยะ 1.5x บ้างล่ะ นี่ ก็จะเหลือ 24 ล้านนะครับ ก็จะเป็นการลดหลั่นเป็นการ crop ภาพนั่นเองสำหรับการใช้งานเลนส์หลักความละเอียด 48 ล้าน อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ส่วนเลนส์อื่นๆเนี่ยจะ fix ที่ 12 ล้านหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Ultra Wide หรือว่าเลนส์ซูม Optical 5 เท่าสำหรับฟีเจอร์การถ่ายรูปใหม่อีกอันนึงที่เขาเพิ่มมาในครั้งนี้นะครับ ก็คือ Portrait Next Generation จากที่โอ๊ตเอาไปถ่ายรูปมาเขาทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายรูปหน้าชัดหลังละลายได้สะดวกมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่เราต้องเข้าไปในโหมด Portrait เพื่อถ่ายอันนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ในโหมดรูปภาพปกติก็ถ่ายได้ครับ เพียงแค่เราเนี่ยแพนกล้องนะครับไปในจุดที่มีบุคคล มันจะมีตัว F ขึ้นมาที่มุมล่างซ้ายของจอครับพอกดแตะไปให้เป็นสีเหลืองเหมือนเปิดการใช้งานของเขาแล้วเนี่ยก็กดถ่ายได้อย่างอิสระเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยความสะดวกคือเราจะมาปรับในความชัดความละลายของฉากหลังได้ หรือจะปรับ shift focus ก็ได้ ไม่อยากโฟกัสคนและโฟกัสวัตถุ foreground โฟกัสวัตถุที่อยู่ข้างหลังของเราก็สามารถทำได้มันก็จะให้อารมณ์ภาพไปอีก mood หนึ่งเหมือนกันนะครับ ความเบลอก็ปรับได้ตามสะดวกเลย เรื่องการถ่ายวิดีโอแค่ขึ้นชื่อ iPhone มาเราก็รู้สึกไว้วางใจกับเขาแล้วนะครับ iPhone 15 Pro Max ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะ ในแง่ต่างๆ ว่าจะเป็นความคมชัด ความละเอียด การกันสั่นนะครับ คุณภาพของภาพคือทำได้ดีหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด 4K 60 เฟรมด้วยขณะเดียวกัน ถ้าเกิดเราถ่ายไปเราสามารถตัดสลับเลนส์ได้ด้วยนะครับ 5x เนี่ยก็สามารถกดสวิตช์ไปได้ และการทำงานการสวิตช์เลนส์ระยะต่างๆเนี่ยก็ทำได้ smooth ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ Cinematic ก็ยังคงสามารถถ่ายได้อยู่แล้วก็ถ่ายได้ดีเหมือนเดิมเช่นเดียวกันครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาความสามารถการถ่ายวิดีโอของเขาก็คือการถ่ายวิดีโอ ProRes ความละเอียด 4K 60 เฟรม แต่ว่ามีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างในการใช้งานครับ โอเคแหละ ถ้าเกิดเราถ่าย ProRes 4K 30 เฟรม สามารถใช้ storage ภายในตัวเครื่องได้เลย แต่ถ้าเกิดต้องการถ่าย 4K 60 เฟรมแบบ ProRes เนี่ย จะต้องต่อหน่วยความจำภายนอกหรือ external เพิ่มเติมนะครับ จะเลือกเป็น SSD ก็ได้ Flash Drive ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าความเร็วเนี่ยจะต้องสอดคล้องเขียนได้ทันด้วย โอ๊ตมองว่าน่าจะอยู่ในระดับ 80 เมกะไบต์ต่อวินาทีขึ้นไปน่าถึงจะใช้งานได้อะนะ อย่างโอ๊ตลองแล้วนะครับว่ามีตัวนี้ครับเป็น external hard disk เป็น SSD นะตัวนี้ PCIe 4.0 ด้วยแล้วก็เชื่อมต่อผ่าน Type C นะครับผลปรากฏว่าพอเสียบไปแล้วเนี่ย คือเสียบได้แต่ว่าเขาไม่สามารถใช้งานได้นะครับไฟก็ติดปกติแหละแต่ใช้งานไม่ได้นะครับโอก็เลยลองอีกหนึ่ง solution กับอุปกรณ์ที่มีนั่นก็คือตัวนี้ครับเป็น card reader ของ SanDisk แล้วก็ใช้กับ SD card นะครับตัวนี้ความจุ 128 GB ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 95 เมกะไบต์ต่อวินาทีผลปรากฏว่าพอเสียบกับ iPhone 15 Pro Max เครื่องนี้แล้วเนี่ยใช้งานได้นะครับแล้วก็ขึ้นมาเลยว่าถ่าย ProRes 4K 60 เฟรมได้ 9 นาที นั่นหมายความว่าถ้าเกิดใช้งานจริงๆ 9 นาทีอาจจะไม่พอเราคงต้องใช้ความจุที่มากกว่านี้ ลองคิดเล่นๆ ความจุ1เทราไบต์นะครับ จะสามารถถ่ายวิดีโอ ProRes 4K 60 เฟรมได้ประมาณ 72 นาที พอมาดูแล้วนะครับว่าทำไมตัวนี้ไม่สามารถใช้งานได้ จาก fact sheet ของ Apple เองเขาบอกว่า iPhone 15 Pro Max ให้พอร์ต Type C ที่สามารถจ่ายไฟได้สูงสุด 4.5 วัตต์ ซึ่งพอจะสรุปได้ว่าตัวนี้อาจจะใช้ไฟเกินกว่านั้นเลย ไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ และอีกอย่างหนึ่งคือที่ทดลองนะครับ อันนี้เอามีแฟลชไดรฟ์อยู่นะครับ เป็นของ SanDisk เช่นเดียวกัน ลองเสียบไปแล้ว สามารถอ่านแล้วก็โอนไฟล์ในแอปไฟล์ได้ปกติ แต่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมในโหมด ProRes ได้ เนื่องจากความเร็วในการเขียนเนี่ยไวไม่พอ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้งานก็จะมีข้อแม้ประมาณนี้ ชิป A17 Pro ที่ไม่มีคำว่า Bionic ต่อท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ผลคะแนน AnTuTu เซอร์ไพรส์โอนมาก ๆ เพราะว่าทะลุ1ล้าน6ไปแล้ว และที่โดดเด่นนะ พอดูdetail แล้วเนี่ย คือคะแนนของ GPU ครับ 509,000 ส่วน CPU เนี่ยอยู่ในช่วง 309,000นะครับ ก็ฟันธงได้เลยว่าตัวนี้เป็นชิปสำหรับมือถือที่ทรงพลังที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับ และสำหรับการเล่นเกมโอเค ตามข่าวเขาเนี่ยจะรองรับ Resident Evil 4 ในอนาคต และส่วนตัวโอได้ลองเล่นมาแล้วนะครับ กับตัว demo การเล่นเกมตัวนี้เนี่ยทำได้โอเคเลยนะ ภาพเนี่ยมีความลื่นไหลแล้วก็smooth ดีนะครับ การควบคุมเนี่ยโอเคแหละ ถ้าเกิดใครยังไม่มีอุปกรณ์เสริมก็สามารถควบคุมผ่านหน้าจอได้เลย ก็จะมีปุ่ม Overlay ที่ซ้อนขึ้นมา แต่ว่าอาจจะมีการบังทัศนียภาพในเกมนิดนึงนะครับโอก็เลยต่อตัวจอยของ Xbox ก็สามารถเล่นได้เหมือนกับเป็นจอเพื่อเล่นเกมอีกจอหนึ่งเลยนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งคุณจะต่อจอแยกข้างนอกก็สามารถทำได้ครับอีกเกมหนึ่งที่โอ๊ต test ออกมานะครับก็คือ Genshin Impact ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างกินทรัพยากรแต่ 15 Pro Max ทำได้ดีมากจริงๆ คือมันไม่มีที่ติเลยสำหรับโอ๊ตนะ อันนี้มุมมองส่วนตัวนะครับ เข้าไปเนี่ย default ของเขาคือระดับ High โอ๊ตก็เลยปรับเป็นระดับ Highest แล้วก็ปรับตัว frame rate เป็น 60 เฟรมปิด motion blur การเล่นเนี่ย smooth ลื่นไหลมาก แล้วโอ๊ตก็เล่นต่อเนื่องเป็นเวลา 15 นาที เสียงก็มีมิตินะครับ นอกจากความดังแล้วเนี่ยมิติของเสียงก็ดีด้วยนะ 15 นาทีเนี่ยที่เล่นต่อเนื่องมีการลง dungeon นะครับ แล้วก็เดิน Open World ด้วย เดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่ไป แบตเตอรี่นะครับลดไป 6%นั่นหมายความว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่เต็ม 100%เราสามารถเล่น Genshin Impact ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงนิดๆ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับการเล่นเกมเขาทำมาได้ดีจริงๆสำหรับ iPhone รุ่นนี้นะครับ ส่วนความร้อนที่เกิดขึ้น 15 นาทีนะ โอเล่นต่อเนื่องเนี่ย ความร้อนเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณนี้ นี่ช่วงนี้นะที่โอจับเนี่ย คือความร้อนพีคๆเลยนะ ประมาณ 40 องศานิดๆนะครับ ไม่ถึง 41 ดีหรอก 40 จุดหน่อยๆ ที่เฉลี่ยนะ ชั่วฝาหลังเนี่ยอยู่ในช่วง 38 39 ก็ถือว่าเป็นร้อนแบบอุ่นๆแล้วกัน แต่ความสามารถของ iPhone 15 Pro Max ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า Type C ของเขาเนี่ยยังใช้งานด้านอื่นๆ ได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถต่อเพื่อออกจอมอนิเตอร์อื่นๆ ได้นะครับ ความละเอียดเนี่ย 4K 60 เฟรม แล้วก็รองรับ Dolby Vision ด้วย การใช้งานนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ของ Apple เพียงอย่างเดียว อุปกรณ์อื่นๆ ที่มันรองรับ support กันเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ของ Type C และเราสามารถทำอะไรได้บ้างดูคอนเทนต์ได้ ดูหนัง ฟังเพลงได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือตอนนี้เขาพยายาม go ไปทางการเล่นเกมมากขึ้น มีการ collab กับ Capcom ต่างๆ ที่จะมีเกมในอนาคตใช่ปะเราอาจจะใช้ตัว iPhone 15 Pro Max เนี่ยหรือ 15 Pro นะครับ ในการต่อเพื่อเล่นเกมต่อไปที่จอข้างนอก แล้วก็ต่อจอไร้สายเพื่อให้มันครบวงจรมากยิ่งขึ้น ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอก็ทิ้งท้ายสำหรับ iPhone 15 Pro Max ไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ หวังว่าน่าจะตอบคำถามได้ว่า เอ้ย ซื้อดีไหม เหมาะกับใคร ถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์ประมาณนี้ใช้งานประมาณนี้เนี่ยก็จัดเลยครับโอมองว่าไม่น่าเสียดายอะไรนะครับสำหรับเงินที่โอเคแหละมันอาจจะดูแพง แต่ว่าทรงพลังขนาดนี้ถ้าใช้งานคุ้มมันก็ไม่แพงหรอกนะ ถ้าอยากรู้ประเด็นไหนสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตอาจจะทำคลิปแยกอีกสักคลิปหนึ่งก็ได้นะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังมี iPhone 15 Plus รออยู่สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ